แนวถาม-แนวตอบ จากเอกสารการสอนชุดวิชา หนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่ง ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร หน่วยที่ สี่ การส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเอง เรามาเก่งไปพร้อมกันนะ หน่วยที่ สี่ หลักการใช้ประโยชน์เพื่อการสื่อสาร วัตถุประสงค์ เมื่อศึกษาหน่วยที่ สี่ จบแล้ว นักศึกษาสามารถ หนึ่ง อธิบายความสำคัญของการใช้ประโยคในการสื่อสาร อธิบายความหมายของประโยคและโครงสร้างของประโยคได้ แนวคิด ในการสื่อสารต้องคำนึงถึงการใช้คำเป็นเบื้องต้น จากการเรียนรู้เรื่องคำจะนำมาสู่เรื่องประโยคเป็นลำดับต่อมา การผูกประโยคให้ถูกต้องชัดเจน มีความสำคัญสำหรับการสื่อสารอย่างยิ่ง ผู้สื่อสารจึงต้องศึกษาโครงสร้างของประโยค สอง จำแนกประเภทของประโยคได้ แนวคิด ประโยคมีหลายประเภท ประโยคความเดียวจะสื่อสารได้ง่าย ส่วนประโยคความรวมและประโยคความซ้อนจะมีความซับซ้อนในการสื่อสารและยากขึ้น สาม ใช้ประโยคและแก้ประโยคที่บกพร่องได้ แนวคิด การผูกประโยคหรือใช้ประโยคในการสื่อสารให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของผู้สื่อสาร ต้องมีการศึกษาหลักการใช้ประโยคเพื่อให้การสื่อสารสัมฤทธิผล ตอนที่ สี่จุดหนึ่ง ความสำคัญ ความหมายและโครงสร้างของประโยค หัวเรื่อง สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ความสำคัญของการใช้ประโยคให้ถูกต้อง สี่จุดหนึ่งจุดสอง ความหมายของประโยค สี่จุดหนึ่งจุดสาม โครงสร้างของประโยค วัตถุประสงค์ เมื่อศึกษาตอนที่ สี่จุดหนึ่ง จบแล้ว นักศึกษาสามารถ หนึ่ง อธิบายความสำคัญของการใช้ประโยคเพื่อการสื่อสารให้ถูกต้องชัดเจนได้ แนวคิด การสื่อสารทั้งการพูดและการเขียน ต้องใช้ประโยคในการสื่อสาร จำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้สื่อสารจะต้องใช้ประโยคให้ถูกต้องและชัดเจน สอง อธิบายได้ว่าประโยคเป็นอย่างไร และสามารถจำแนกว่าข้อความใดเป็นประโยคหรือไม่เป็นประโยคได้ แนวคิด การเรียนรู้เรื่องประโยค ผู้สื่อสารควรทราบว่าประโยคคือข้อความตอนหนึ่งหนึ่งที่ได้ความบริบูรณ์ สาม ระบุได้ว่าข้อความใดเป็นประโยคมีโครงสร้างอย่างไร รวมทั้งยกตัวอย่างประโยคให้สัมพันธ์กับสถานการณ์ของการสื่อสารได้ แนวคิด ประโยคในภาษาไทยมีโครงสร้างทั้งง่ายและซับซ้อน ผู้สื่อสารจะต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องสอดคล้องกับสถานการณ์ของการสื่อสาร กิจกรรม สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง ให้นักศึกษาเปลี่ยนตำแหน่งของคำในประโยคที่ให้ว่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างไรได้บ้าง และสื่อความหมายต่างกันอย่างไร หนึ่ง ใครให้คุณมา สอง ตุ้มมากินข้าวก่อน แนวตอบกิจกรรม เปลี่ยนตำแหน่งของคำในประโยคที่ให้ได้ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ใครให้คุณมาใช้ เปลี่ยนตำแหน่งของคำและทำให้ความหมายเปลี่ยนไป เช่น ใครใช้ให้คุณมา ใครมาให้คุณใช้ คุณมาให้ใครใช้ คุณให้ใครมาใช้ ใครมาใช้ให้คุณ เป็นต้น หนึ่งจุดสอง ตุ้มมากินข้าวก่อน มากินข้าวก่อนตุ้ม ตุ้มกินข้าวมาก่อน ก่อนมากินข้าวตุ้ม กินข้าวก่อนตุ้มมา เป็นต้น เมื่อเปลี่ยนตำแหน่งของคำในประโยค ความหมายมักจะเปลี่ยนไป จะมีบางประโยคเท่านั้นที่ความหมายไม่เปลี่ยน เช่น ตุ้มมากินข้าวก่อน และมากินข้าวก่อนตุ้ม แต่ถ้าเขียนเป็น มากินข้าวก่อนตุ้ม อาจมีความหมายว่าผู้สื่อสารมากินข้าวก่อน แต่ตุ้มมากินทีหลังก็ได้ กิจกรรมข้อที่สอง ให้หาประโยคที่เปลี่ยนตำแหน่งของคำในประโยคแล้วสื่อความหมายผิด ความหมายเปลี่ยนไป และความหมายคงเดิม อย่างละหนึ่งประโยค แนวตอบกิจกรรม ประโยคที่เปลี่ยนตำแหน่งของคำและความหมายผิด เช่น ฉันกินข้าว ข้าวกินฉัน ประโยคที่เปลี่ยนนี้ผิด เพราะข้าวกินฉันไม่ได้ ประโยคที่เปลี่ยนตำแหน่งของคำแล้วความหมายเปลี่ยนไป เช่น งูกัดสุนัข สุนัขกัดงู ประโยคที่เปลี่ยนตำแหน่งของคำแล้วความหมายคงเดิม เช่น เธอทำแกงส้มปลาช่อน เธอทำปลาช่อนแกงส้ม นักศึกษาสามารถยกตัวอย่างประโยคอื่นๆที่มีลักษณะเช่นนี้ได้ กิจกรรม สี่จุดหนึ่งจุดสอง หนึ่ง ให้นักศึกษาใช้กลุ่มคำเหล่านี้มาเรียบเรียงให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ สื่อความหมายชัดเจน หนึ่ง กระเป๋าสีดำใบนั้น เรียบเรียงใหม่ให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ได้ ดังนี้ เธอซื้อกระเป๋าสีดำใบนั้น สอง ลูกคนที่สองของเขา เรียบเรียงใหม่ได้ว่า ลูกคนที่สองของเขาเรียนจบแล้ว สาม ตึกสูงในซอยนี้ เรียบเรียงใหม่ได้ว่า เขาทำงานที่ตึกสูงในซอยนี้ สี่ กำลังวิ่งเล่น เรียบเรียงใหม่ได้ว่า เด็กๆกำลังวิ่งเล่นที่สนาม ห้า ทัดดอกไม้สีแดง เรียบเรียงใหม่ได้ว่า เงาะทัดดอกไม้สีแดง กิจกรรมข้อที่สอง ข้อใดเป็นประโยค หนึ่ง ผู้จัดการเปลี่ยนไป เป็นประโยค สอง การสื่อสารสองทางไม่เป็นประโยค สาม ช้างพายเป็นช้างเพศผู้ เป็นประโยค สี่ ลักษณะนามของมะพร้าวเป็นผล เป็นประโยค ห้า ยาสีฟันสีเขียว ไม่เป็นประโยค กิจกรรม สี่จุดหนึ่งจุดสาม หนึ่ง ให้พิจารณาประโยคต่อไปนี้ว่าประโยคใดมีโครงสร้างทางไวยากรณ์สมบูรณ์ หนึ่ง เขาชอบสีอะไร เป็นประโยคที่มีโครงสร้างทางไวยากรณ์สมบูรณ์ สอง ดอกกุหลาบหอมชื่นใจ เป็นประโยคมีโครงสร้างทางไวยากรณ์ที่สมบูรณ์ สาม ลูกซื้อดอกมะลิไปให้แม่ เป็นประโยคที่มีโครงสร้างทางไวยากรณ์สมบูรณ์ สี่ เธอชอบเพลงจันทร์กระจ่างฟ้า เป็นประโยคที่มีโครงสร้างทางไวยากรณ์สมบูรณ์ ห้า หยิบปากกาสีแดงให้หน่อยสิ หก ขอกาแฟสักถ้วยเถอะ เจ็ด สีขาวสวยกว่า แปด ปิดแล้วค่ะ ข้อที่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่ได้เป็นประโยคที่มีโครงสร้างทางไวยากรณ์สมบูรณ์ กิจกรรมข้อที่สอง จากประโยคในข้อหนึ่ง ข้อใดเป็นประโยคไม่เริ่ม และควรมีประโยคเริ่ม หรือมีสถานการณ์สิ่งแวดล้อม นำประโยคไม่เริ่มนั้นอย่างไร แนวตอบกิจกรรม ข้อที่ หนึ่งจุดห้า หยิบปากกาสีแดงให้หน่อยสิ เป็นประโยคไม่เริ่ม ผู้พูดบอกให้ผู้รับสาร หยิบปากกาสีแดงให้ ผู้พูดไม่ต้องกล่าวชื่อผู้รับสารที่เป็นประธานของประโยคนี้ ข้อที่ หนึ่งจุดหก ขอกาแฟสักถ้วยเถอะ เป็นประโยคไม่เริ่ม มีสถานการณ์บ่งประธานที่ละไว้เหมือนข้อ หนึ่งจุดห้า ข้อ หนึ่งจุดเจ็ด สีขาวสวยกว่า เป็นประโยคไม่เริ่ม ต้องใส่ประโยคเริ่มเข้าไปว่าสีขาวหรือสีแดง สีไหนสวยกว่ากัน ประมาณนี้ ข้อที่ หนึ่งจุดแปด ปิดแล้วค่ะ เป็นประโยคไม่เริ่ม อาจจะใส่ประโยคเริ่มเข้าไปว่า มหาวิทยาลัยปิดภาคหรือยังคะ ตอนที่ สี่จุดสอง ประเภทของประโยค หัวเรื่อง สี่จุดสองจุดหนึ่ง ประเภทของประโยคตามหลักไวยากรณ์ สี่จุดสองจุดสอง ประเภทของประโยคตามเจตนาของผู้สื่อสาร วัตถุประสงค์ เมื่อศึกษาตอนที่ สี่จุดสอง จบแล้ว นักศึกษาสามารถ หนึ่ง แยกประเภทของประโยคตามหลักไวยากรณ์ได้ แนวคิด การแบ่งประเภทของประโยคตามหลักไวยากรณ์ จะดูตามโครงสร้างและจำนวนหน่วยประโยค แบ่งเป็นประโยคความเดียว ประโยคความรวม และประโยคความซ้อน สอง แยกประเภทของประโยคตามเจตนาของผู้สื่อสารได้ แนวคิด การแบ่งประเภทของประโยคตามเจตนาของผู้ส่งสาร จะแบ่งเป็นประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม ประโยคตอบรับหรือปฏิเสธ ประโยคคำสั่ง และประโยคขอร้อง กิจกรรม สี่จุดสองจุดหนึ่ง หนึ่ง ให้พิจารณาประโยคต่อไปนี้ว่าเป็นประโยคประเภทใด หนึ่งจุดหนึ่ง วัวกินหญ้า ข้อนี้เป็นประโยคความเดียว หนึ่งจุดสอง ดอกบานบุรีที่เหลืออยู่ซุ้มประตูออกดอกเหลืองอลาม ข้อนี้เป็นประโยคความซ้อน หนึ่งจุดสาม พจนานุกรมที่ออกใหม่ปีพุทธศักราช สองห้าห้าสี่ ข้อนี้ไม่ใช่ประโยค ข้อที่ หนึ่งจุดสี่ เมื่อฝนโปรยปลายลงมาต้นหญ้าก็งอกเขียว ข้อนี้เป็นประโยคความรวม ข้อที่ หนึ่งจุดห้า กระดาษสีแดงบนโต๊ะเป็นการ์ดอวยพรมงคลสมรสของเธอ ข้อนี้เป็นประโยคความเดียว กิจกรรมข้อที่สอง ให้วิเคราะห์ข้อความต่อไปนี้ว่ามีกี่ประโยคและเป็นประโยคชนิดใด ในความว่างคือธรรมะ แต่ในความวุ่นนั้นคือไม่มีธรรมะ ผู้ที่จิตใจวุ่นวายย่อมหาความสงบไม่ได้ ถ้าตัดความเป็นตัวกูของกูไป ผู้นั้นก็สงบ เราต้องทำใจให้สงบก่อน จึงจะมีธรรมะ แนวตอบกิจกรรม วิเคราะห์ข้อความที่ให้แบ่งเป็นสี่ประโยคคือ หนึ่ง ในความว่างคือธรรมะ แต่ในความว่างนั้นคือไม่มีธรรมะ เป็นประโยคความรวม สอง ผู้ที่มีจิตใจวุ่นวายย่อมหาความสงบไม่ได้ เป็นประโยคความซ้อน สาม ถ้าตัดความเป็นตัวกูของกูไป ผู้นั้นก็สงบ เป็นประโยคความรวม สี่ เราต้องทำใจให้สงบก่อน จึงจะมีธรรมะ เป็นประโยคความรวม กิจกรรม สี่จุดสองจุดสอง ให้พิจารณาประโยคต่อไปนี้ว่าเป็นประโยคประเภทใด ถ้าแบ่งตามเจตนาของผู้สื่อสาร หนึ่ง ห้องสมุดปิดแล้วหรือ ข้อนี้เป็นประโยคคำถาม หรือประโยคที่ต้องการคำตอบ สอง เขาเรียนจบแล้วใช่ไหม ข้อนี้ก็เป็นประโยคคำถาม หรือประโยคที่ต้องการคำตอบ สาม สุนัขอยู่ที่ไหน ข้อนี้ก็เป็นประโยคคำถาม หรือประโยคที่ต้องการคำตอบ สี่ ไปได้แล้วเดี๋ยวไม่ทัน ข้อนี้เป็นประโยคคำสั่ง หรือประโยคตักเตือน ห้า อย่าเดินไปไกลนะ ข้อนี้เป็นประโยคคำสั่ง หรือตักเตือน หก ช่วยส่งจดหมายให้ด้วยนะคะ ข้อนี้เป็นประโยคขอร้อง เจ็ด ฉันปลูกมะลิไว้ที่นั่นต้นหนึ่ง ข้อนี้เป็นประโยคบอกเล่า แปด ฉันไม่ไปประชุม ข้อนี้ก็เป็นประโยคบอกเล่าครับ ตอนที่ สี่จุดสาม หลักการใช้ประโยค หัวเรื่อง สี่ สี่จุดสามจุดหนึ่ง ประโยคสมบูรณ์ถูกต้องตามไวยากรณ์ สี่จุดสามจุดสอง ประโยคชัดเจน สี่จุดสามจุดสาม ประโยคกระทัดรัด สี่จุดสามจุดสี่ ประโยคสมเหตุสมผลมีสัมพันธภาพ สี่จุดสามจุดห้า ประโยคมีการเน้นความ รวบความ สี่จุดสามจุดหก ประโยคมีโครงสร้างและสำนวนแบบไทย แนวคิด การใช้ประโยคที่ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสื่อสาร ผู้สื่อสารจึงต้องศึกษาหลักการใช้ประโยค สอง ประโยคที่ดีจะต้องมีความสมบูรณ์ ถูกต้องตามไวยากรณ์ ชัดเจน กระทัดรัด สาม การผูกประโยคต้องคำนึงถึงความสมเหตุสมผล และความมีสัมพันธภาพของคำและความ สี่ การผูกประโยคควรให้กระชับ มีการรวบความและเน้นความ ห้า การผูกประโยคควรใช้โครงสร้างและสำนวนแบบไทย กิจกรรม สี่จุดสามจุดหนึ่ง ให้พิจารณาประโยคต่อไปนี้ว่าประโยคใดสมบูรณ์ถูกต้องตามไวยากรณ์ และประโยคใดบกพร่องไม่สมบูรณ์ถูกต้องตามไวยากรณ์ จงแก้ไขให้ถูกต้อง หนึ่ง เรวดีซื้อสบู่เหลวล้างหน้ามาล้างหน้า ข้อนี้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ถูกต้อง คุณภพสวมเสื้อผ้าไหมสีครีม ข้อนี้ก็เป็นประโยคที่สมบูรณ์ถูกต้อง สาม การไฟฟ้าหยุดงาน หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ข้อนี้เป็นประโยคที่ควรแก้ไข แก้ไขเป็นพนักงานการไฟฟ้าหยุดงาน หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ข้อที่สี่ ปัญหาข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชานี้ ข้อนี้ก็เป็นประโยคที่ควรแก้ไข แก้ไขเป็นปัญหาข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชานี้ได้คลี่คลายลงแล้ว ข้อที่ห้า อนุทินของคุณแม่อยู่ที่น้องสาว ข้อนี้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ถูกต้องแล้ว กิจกรรม สี่จุดสามจุดสอง ให้พิจารณาประโยคต่อไปนี้ว่าประโยคใดชัดเจนและประโยคใดกำกวม ถ้าประโยคใดกำกวมจงแก้ไขให้ถูกต้อง ข้อนี้เรามาดูก่อนเลยนะครับ ประโยคที่ชัดเจนก็คือ อาหารมื้อเย็นมีปลานึ่งและต้มยำกุ้ง กับธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อนี้เป็นประโยคที่ชัดเจนแล้วนะครับ ส่วนประโยคที่ต้องแก้ไขคือ หนึ่ง เจ้าหน้าที่เร่งทำงานใหญ่เมื่อนายกรัฐมนตรีจะไปตรวจนะครับ ข้อนี้ให้แก้ไขเป็นเจ้าหน้าที่เร่งรีบทำงานเมื่อนายกรัฐมนตรีจะไปตรวจ หรือแก้ไขเป็นเจ้าหน้าที่เร่งทำงานสำคัญเมื่อนายกรัฐมนตรีจะไปตรวจ ข้อที่สองนะครับ นายกชวนดื่มถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้อนี้แก้ไขเป็น นายกรัฐมนตรีเชิญชวนผู้มีเกียรติดื่มถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรืออดีตนายกรัฐมนตรีนายชวนหลีกภัยเชิญชวนผู้มีเกียรติดื่มถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้อที่สาม คุณช่วยเหมาทางนี้หน่อยสิคะ แก้ไขเป็น คุณช่วยหันมาทางนี้หน่อยสิคะ หรือคุณช่วยเหมาสินค้าของเราบ้างสิคะ สี่ น้ำมันมากเช่นนี้ คุณจะทำอย่างไร เป็นประโยคกำกวมแก้ไขใหม่เป็น น้ำมากเช่นนี้ คุณจะทำอย่างไร หรือน้ำมันระบุว่าเป็นเบนซินหรือน้ำมันอะไร มากเช่นนี้คุณจะทำอย่างไร ห้า คนจับเชือกต้องเป็นคนสาว แก้ไขให้ถูกต้องเป็น คนจับเชือกต้องเป็นหญิงสาว หรือคนจับเชือกต้องช่วยกันสาวเชือก หรือว่าดึงเชือกนะครับ กิจกรรม สี่จุดสามจุดสาม ให้พิจารณาประโยคต่อไปนี้ว่าประโยคใดกระทัดรัด สละสลวย และประโยคใดฟุ่มเฟือย ถ้าประโยคใดฟุ่มเฟือย หรือไม่สละสลวย จงแก้ไขให้กระทัดรัด สละสลวย ข้อนี้จะพูดถึงประโยคสละสลวยกระทัดรัดก่อนเลยนะครับ อาการปวดศีรษะอาจเกิดจากสาเหตุหลายประการ ข้อนี้เป็นประโยคที่สละสลวยกระทัดรัดแล้วครับ อีกข้อหนึ่งก็คือ การอ่านเป็นการสั่งสมความรู้ ข้อนี้ก็เป็นประโยคที่สละสลวยกระทัดรัดแล้วครับ ส่วนประโยคที่ต้องอาจปรับแก้ก็คือ หนึ่ง ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ นับเป็นข้าวหอมมะลิที่ดี มีคุณภาพ ข้อนี้อาจจะแก้ใหม่เป็น ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ นับเป็นข้าวที่มีคุณภาพ ข้อที่สองนะครับ ยานี้คุณต้องรับประทานหลังอาหารทันที ถ้าคุณรับประทานยานี้เมื่อท้องว่าง ยานี้จะกัดกระเพาะ ก็แก้ไขเป็น คุณต้องรับประทานยานี้หลังอาหารทันที ยานี้จะกัดกระเพาะถ้าคุณรับประทานขณะท้องว่าง อีกข้อหนึ่งนะครับ งานศิลปะชิ้นนี้ผู้เขียนตั้งใจสร้างมาก อาจจะแก้ไขเป็น ผู้เขียนตั้งใจสร้างงานศิลปะชิ้นนี้มาก กิจกรรม สี่จุดสามจุดสี่ ให้พิจารณาประโยคต่อไปนี้ว่าประโยคใดถูกต้องและประโยคใดบกพร่อง ถ้าประโยคใดบกพร่องจงแก้ไขให้ถูกต้อง ประโยคที่ถูกต้อง คำและความมีสัมพันธภาพสมเหตุสมผลคือ ประวัติศาสตร์ไทยไม่เคยบันทึกไว้ว่ามีการสำเร็จโทษเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร ปุ๋ยชีวภาพเป็นปุ๋ยที่ไม่ทำให้สภาพของดินเสีย สองประโยคนี้เป็นประโยคที่ถูกต้อง มีคำและความมีสัมพันธภาพสมเหตุสมผลแล้วนะครับ ส่วนประโยคที่ควรได้รับการแก้ไขคือ แม่ไปตลาด คุณยายเป็นลม ล้มศีรษะฟาดพื้น ข้อนี้ควรแก้ไขเป็น ขณะแม่ไปตลาด คุณยายเป็นลม ล้มศีรษะฟาดพื้น ข้อต่อมาครับ แม่ค้าขายส้ม ขายมะขามหวาน ขายทุเรียน ขายแตงโม และกำไลหินสีต่างๆ ควรแก้ไขเป็นแม่ค้าขายผลไม้หลายชนิด และยังขายกำไลหินสีต่างๆด้วย ข้อต่อมาครับ ช้างกินอาหารวันละ ห้าร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัม ควานช้างจะพาช้างเข้าไปในเมือง โดยเฉพาะพามาที่กรุงเทพ แก้ไขเป็น เนื่องจากช้างกินอาหารวันละ ห้าร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัม ควานช้างจึงพาช้างมาขออาหารในเมือง โดยเฉพาะกรุงเทพ กิจกรรม สี่จุดสามจุดห้า หนึ่ง ให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าประโยคใดเป็นการรวบความเน้นความ หนึ่ง ความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นกิเลสที่ร้อยลัดสรรพสิ่งให้เวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร สอง ทั้งพ่อและแม่ของฉันเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช แนวตอบกิจกรรม ประโยคที่หนึ่งกับประโยคที่สองเป็นการเน้นคำ ประโยคต่อมาครับ ฉันพร้อมที่จะไปกับเธอ ไม่ว่าเธอจะไปนรกหรือสวรรค์ ประโยคนี้เป็นประโยครวบคำครับ กิจกรรมข้อที่สอง ให้รวบความของข้อความนี้ ใครอยากไปไหนบ้าง ใครอยากไปเที่ยวอยุธยา ใครอยากไปกินปลาที่สุพรรณบุรี ให้บอกพี่มาพี่จะพาไป แนวตอบกิจกรรม ข้อความที่ให้รวบความได้ดังนี้ ใครอยากไปไหนบ้าง ไปเที่ยวที่อยุธยา หรือไปกินปลาที่สุพรรณบุรี พี่จะพาไป กิจกรรม สามจุดสี่จุดหก ให้พิจารณาประโยคต่อไปนี้ว่าเป็นประโยคที่มีโครงสร้างที่ดีหรือไม่ ถ้าไม่ดีจงแก้ไขให้ถูกต้อง หนึ่ง สามโจรบุกปล้นร้านทองย่านพัฒนาการกวาดทองไปนับล้าน แก้ไขเป็นโจรสามคนบุกปล้นร้านทองย่านพัฒนาการกวาดทองไปนับล้าน ข้อที่สอง คนไข้ถูกผ่าตัดกล่องเสียงโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทันที แก้ไขเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญผ่าตัดกล่องเสียงคนไข้ทันที ข้อที่สาม ภาษาอังกฤษของเธอไม่ค่อยแข็งแรงนัก แก้ไขเป็นภาษาอังกฤษของเธอยังไม่ดีนัก หรือเธอยังใช้ภาษาอังกฤษได้ไม่ดีนัก ข้อที่สี่ สมุดปกขาวเล่มนี้เขียนโดยนายพลคนสำคัญ แก้ไขเป็นนายพลคนสำคัญเขียนสมุดปกขาวเล่มนี้ จะเห็นได้ว่าทั้งสี่ประโยคมีความบกพร่อง สมควรได้รับการแก้ไขครับ และนี่คือแนวถาม-แนวตอบจากเอกสารการสอนชุดวิชา หนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่ง ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร หน่วยที่สี่ครับ